จัดเป็นนะครับ พี่น้อง ลงรถเต็มแล้วอ่ะ
โอ
สองชั้นอ่ะ
้
แล้ววันนี้ กลางคืนมีกี่โมงอ่ะที่มัน ถึงจะเอารถฟรีเข้ามาในเวทอะ
ก็ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวลองดูช่วงตอนบ่ายโมงอ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูรอบหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ก็ห้าโมงต้องดูหลายๆหลายๆอย่าง
กูว่าน่าจะกลางคืนป่ะหรือไม่กลางคืนวะไม่ใช่ปะ
อืมมันวันเนี้ยกูไม่รู้มันตัดกี่โมงเว้ย
วันนี้ต้องปล้นสักสองรอบให้ได้สักล้านหนึ่งนะ
เนี่ยไอ้เฮียกูว่าได้สามรอบเลยซ้ำเนี่ยถ้ามึงจะเล่นอ่ะ เบื่อที่ต้องไปเนี่ยแต่กูรู้แนวแล้วไอ้เฮียไม่ต้องวิ่งไปละ เอามอไซค์ไปเลยไอ้เฮียเร็วดิ
รถยังไม่มาส่งเลย
กูซื้อฮาร์เลย์ทำไมก่อนไอ้เฮีย
<laughs>
แทนที่จะเก็บตังค์ไว้สัส ไม่เป็นไรหรอกไอ้เฮียจะเป็นแก๊งก็ต้องมีไว้
ใช่
มีจักรยานด้วยปะ
มี บี เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะ
อ้าว
กระโดดได้ด้วยนะ
จริงปะเนี่ย
เออวันนั้นกูขี่เล่นอยู่
เอามอไซค์แต่มอไซค์ก็แรงอยู่เฮียแต่ห้ามชน
มาแล้วจ้าเบนซ์สี่ประตูด้วย
ห้องมึงคนเยอะป่ะเข้ามาจอยห้องกูได้นะ
คนเดียวเองเพื่อน
โอ้ยเฮีย อะไรนะ
ห้องมีกี่คน
เจ็ดคน
ห้องผมคนเดียวเพื่อน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องไปเกาะก่อนยังไงก็ไม่ได้อยู่อยู่เมืองแล้ว
เนสแม่งเบนซ์เลยอ่ะ <laughs> เอ้ยโอ้ย เดี๋ยวแต่งรถรอนะจ๊ะ
ตังมีเหรอ
ก็มีหกแสน
อ๋อได้มาเมื่อคืน
ซื้อรถไปสองแสนเหลือสี่แสน ก็ต้องใช้มันหน่อยอะครับเงินร้อนอะ เงินขโมยเข้ามา
ไอ้เฮียมึงจะได้ว่ะมึงเอาอีกแล้ว
<laughs> เมื่อวานวันเดียวใช้ไปสามล้านสองอะ
มีไปไม่ได้ โคตรเปลืองอะ
เงินร้อนก็ถึงบอกเงินเงินร้อนพวกเนี้ยอยู่กับเราไม่นานหรอกเพื่อน
กูเก็บได้สองล้านแล้วเนี่ย
โอ้โห ใช้ได้เพื่อนแก๊ง
เฮียจากหมดตูดอะ
แก๊ง เอฟ วัน นะ เดี๋ยวมึงลองขับ
เดี๋ยวเก็บไปก่อน
เดี๋ยวมึงลองขับรถกูดิแล้วจะรู้
เออเออ
ว่ามันมียิงเนาะยิงในตัดด้วยนะเว้ย เหมือนเหมือนรถมอไซค์บินมึงอะ
จริงวะเนี่ย
ไอแถบเหลืองอะ
อ๋อ มันจะพุ่งในแบบหนึ่งฮะปื๊ดอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเป็นโคตรเหนียวอ่ะกูเคยเล่นขับเอ่อแข่งเอฟ
ปื๊ดแล้วก็ลอยเลยเมาลอยแบบพอปื๊ดปื๊ดเมา
วัน กับพวกมึงอ่ะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยงั้นเดี๋ยวกูมานะ
เคิม
โอ้โหเอาซะเตี้ยนเลยสัส
<laughs> ไป ไปปื๊ดอ่ะ
อ๋อเหี้ยอยากซื้อเลย
<laughs> อยากซีด มันก็เร็วอยู่เนี่ยเบนซ์นะแต่ แต่ว่าเลี้ยวไม่ค่อยเข้า
ซื้อมาแล้วเหรอ
ใช่
โอ้แล้วมากลางคืนซะด้วย
จะไปทำให้เหมือนสีรถกูดีกว่าสีส้ม ไอชาลีเพิ่งตื่น บ่ายโมงเฮ็ดเค
เออดิเฮีย จริงๆอ่ะถ้าถ้า แฟนกูไม่ปลุกนี่กูไม่ตื่นนะเนี่ย โอ้หลับเพลินเลยเฮียแอร์เย็นด้วย
แฟนโทรปลุกเหรอ่ะ
เออดิแม่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วอะตอนที่กูตื่นอะที่ที่กูทัก
ประมาณว่าหาข้าวกูกินสักทีอะ
ไปหา อะ
ประมาณว่าหาข้าวให้กูกินสักทีอะอะไรเงี้ย
เออเพิ่งจะกินพร้อมกันเนี่ยแฟนกูมันไปโรงพยาบาลตั้งแต่หกโมงไง ไปคนเดียว
อ๋อ ทิ้งแฟนเฉย
<laughs> ไม่เฮียเฮ้ยเฮ้ยตกตกโอ้ยแบงเอ้ย
ทำไม
คุยเล่นกับมึงไอ้เฮียตกลงมาข้างล่างนี่แล้ว
เกี่ยวอะไรกับกู
ขึ้นไปเออขึ้นได้เว้ยเออรอดรอดรอด
โอ้เว้ยทำมาเพื่อ
โอ้ คู่นะเว้ย
อือหือ ไปแล้วครับแสนห้ายังแต่งไม่เสร็จเลย เฮ้ สี่ใช่เลยเฮีย
อันนี้รถอะไรเนี่ย
เบนซ์ กูมีเบนซ์สีส้มไง เบนซ์จริงๆอ่ะ
นี่ไม่เน้นแรงเลยฮะเน้นหลอกอะไรฮะ
<laughs> เฮ้ยคือใช่รถกูเลยอะสีอะ มีแหลกหลังคาด้วย
โอ้ยหากันเร็วๆสิพี่อะ รอสักครู่นะเพื่อน
โอ้ยรถแป๊กรถแป๊ก อะไรวะเนี่ย อะไรวะ อ๋อ เทอร์โบ
กูเชียร์กับโดนจับได้เว้ย
เจ็ด ต้องใช้ล้ออะไรวะเนี่ย คลาสสิกเนี่ย
มึงชอบกินกุนเชียงวะวะ
ชอบนะ
กูโคตรชอบเลยอะไอ้เหี้ยกูไม่รู้ทำไม
กุนเชียงไส้อั่วอะไรเงี้ย
โอ้ย
ชอบกินทุกอย่างอะที่ไม่ใช่ผักอ่ะ
มึงมึงไม่กินผักเหรอ
กินดิ
โอ้
สลัดกินได้แต่กินเป็นสลัดแบบออร์แกนิกแล้วก็
อ้าว
ผักกะหล่ำแครอทแค่นี้
นึกว่านึกว่ามึงไม่กินผัก
สลัดกู
ผักเขียวนี่ไม่กินเหรอ
คะน้าไม่กินผักบุ้งกิน ถั่วงอกกินได้
ทำไมคะน้าไม่กินวะ
คะน้ามัน ไม่
ขม
ขมเออ
โอ้
แล้วก็สมัยที่อยู่อัสสัมอ่ะ กูจำได้เลยกำลังกินราดหน้ากูกูแบบกูไม่กินราดหน้าจนโตอ่ะ โตโตกินได้
เพราะอะไรอะ
ความจำกับกินกำลังกินข้าวกินราดหน้าอย่างเงี้ยแล้วใครนั่งข้างๆกูแล้วกินราดหน้าเสร็จอ้วกใส่จานอ่ะโอ้โหกูแบบโอ้โหกูไม่กินอีกเลยเจอราดหน้าโรงเรียนทีไรนะกูแบบอือหือเหี้ยนรกสัสๆอ่ะ แล้วครูเป็นเหี้ยเขาไม่รู้คือแบบ ต้องบังคับกินให้หมดอะทุกอย่างอะเข้าใจผักก็ต้องกินให้หมดโอ้โหแบบ
เออ
กูวันไหนมีราดหน้านะ ยันหมดอะยันหมดพักอะขอจะออกอะ
คนไม่ไม่อ้วกกันเหรออ้วกข้างๆโอ้
เออ ไอ้เหี้ยโอ้โหแบบ
กูนี่แม่งความจำเหมือนกันเว้ยจำเย็นตาโฟอ่ะไอ้ที่กูโคตรไม่ชอบกินเลยเว้ยตอนเด็กอ่ะ
เขา
โอ้โห
ทำไมโดนเด็กรุ่นน้องตบขโมยเย็นตาโฟกิน
เออแม่งตบกูหน้าที่เย็นตาโฟเลยอะทุย
เออ
อ้าวถูกด้วยเว้ยไอ้เหี้ยเดามั่ว จัดไป โคตรไวเหี้ยมาแบบโปรแล้วอะเหี้ยไม่โดนจับ เฮ้ยขอให้ได้สร้อยเธอะไอ้เหี้ยได้ขวดเหล้ามาสองรอบแล้วไอ้สัตว์
มันมีอะไรบ้างวะ
แต่กูไม่แน่ใจว่ามัน
ที่มันจะให้เราอะ
น่าจะเยอะอยู่นะมันน่าจะมาสองสามชิ้นนะสี่ชิ้นมั้ง แบล็คแพนเตอร์
อุ้ยเหลือเก้าหมื่น
มึงก็ติดตัวไปบ้างไอ้เหี้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเนี่ย pink diamond ว่ะ เป็นแบบไม่ใช่สร้อยอ่ะเป็นแบบ
เย็ด
pink diamond เลยอ่ะ
เพชร เพชรอ่ะ
แบบเป็นเพชรเออเป็นก้อนเพชรสีชมพูเลยอะ
ก็แบบรอบไอ้แหมไง รอบไอ้แหมไง ล้านขวา
เอาแบงค์เอาแบงค์อุ้ยทองสองที่โอ้ย เต็ม สบายแล้วเราไม่ต้องเก็บอย่างอื่นเลยนะเก็บแค่ทองพอ ทองกับ pink diamond pink diamond จริงๆแล้วเก็บมันเป็นเก็บแยกไว้ฮะกระเป๋ามันไม่เกี่ยว
ใช่เออไม่เกี่ยวเลย
อืมแต่แค่ถ้ามึงตายกระเป๋า pink นั้นก็ตกเท่านั้นแหละ
ตกอ่ะ
โดนยิงเฮียก็ไม่ลดนะเว้ย
โอ้แต่ยากอ่ะคุณคุณเล่นกับผมผมไม่เคยอ่ะ
ถ้ามึงยิง
ผมแบบเหมือน เก่งอ่ะ
มาเฮียโอ้ยของเพียบของภาพ มีรูปด้วย
เรียบร้อย เบนซ์ผม จากหกแสนเหลือประมาณแปดหมื่น
นี่ไงเดี๋ยว
ไปกับเบนซ์
เดี๋ยวทำอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยก็ได้คืนมาอีกเจ็ดแสนแปดแสนแล้วโอ้ ปนอย่างเดียวไอ้เฮียนี่ก็ไม่รู้รวยไปมาจากไหนไอ้สัส เนี่ยมันบอกรถทักเนี่ยมันอยู่หน้าประตูอ่ะแล้วมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ อ๋อ มันอยู่หน้าประตูเฮ้ยแป๊บนึงนะ มันมันแบบตอนที่เราเราเสร็จจากในบ้านแล้วเราออกจากประตูจำได้ปะ แล้วแล้วมันมันจอดอยู่ข้างหน้าเลยเว้ย
เออ ไม่มี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูส่งให้ดูเนี่ย แป๊บนะ เนี่ยมึงดูดิกูส่งไปใน ในแชทอะเห็นปะ
อืม โอ้ส่งรูปลับมาให้ดูเฉย
รูปลับที่เนี่ยมันจอดอยู่หน้าประตูอะมึงเห็นไหมเนี่ย
ของเขาอะเหรอ
หน้าประตูที่เราปล้นเสร็จแล้วออกมาจากบ้านอะ
ไม่ของเขาของเขาเขาทำให้ดูอะเหรอ
ไม่ไม่มันมีลูกศรชี้ด้วยเวย
แต่ของเราไม่มีไง ของเขามีแต่เราไม่มีไง
หรือว่าเราต้องซื้อวะ
เราออกมาปุ๊บไม่มีปุ๊บเราเหวอเลยไง
เออดิแป๊บนะ เดี๋ยวกูต้องไปถ่ายรูปไว้ก่อนแน่เลยเดี๋ยวเราขอดูวิดีโอแป๊บนึง
เจ
สักครู่
ด เบนซ์ว่ะขับเบนซ์ว่ะ
แล้วเรียก Mark ทู เอาจะดีกว่า ถ้ายังไม่มี Mark ทู ภาพ มันกระชับที่ ว่าบันทึก entry point นี้แล้วถ่ายรูปนะครับ
ใช่เลยเบนซ์
แล้วเนี่ยหลังจากนั้น ของซึ่ง สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะครับ ก็คือเกมเนี่ยมันก็จะให้เรา ปล้นเกาะนี้เนี่ย มันก็เลยมีของให้เก็บอะไรเงี้ยอยู่รอบๆเกาะเต็มไปหมดเลย คือภารกิจ
แป๊บนะเพื่อน
ทองทางภาพวาดเรือเราพวกเป้าหมายรองต่างๆนะครับ
เออ
ห้องพวกนี้เนี่ยที่เราส่องกล้องดูได้เนี่ยจะต้องใช้คนสองคนขึ้นไปในการเปิดประตูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยทั้งทองทั้งภาพวาดเรือเราเก็บไม่ได้แน่นอนนะครับ เราจะต้องไปเก็บที่อื่นส่วนอื่นแทน ซึ่งเราจะพูดถึงทีหลังนะครับก็เป็นว่า
ฮึบโอเค เดี๋ยวกู ขอไปสำรวจใกล้ๆบ้านมันอีกแป๊บหนึ่งนะเผื่อแบบเราจะ มีปีนได้
เออ โหเบนซ์นี่พูดเลยว่าซื้อมาไม่ทะไม่มีทางได้ใช้แน่
แล้วมึงซื้อมาทำไม
ๆมีโบออฟด้วยเอเคเบนซ์
นี่กูแบบไม่ซื้อรถเพราะแบบเพราะกูรู้ว่าแบบกูไม่ค่อยได้ใช้อะ เก็บตังค์ไว้เดี๋ยวไปซื้อซี
เอ้ยได้ใช้ได้เพื่อนเอ้ยเราทำธุรกิจสี่คนยังไง
โอ เฮ้ยมันบันได
ผมพาคุณไปได้นะครับ
โอเค ถ้ากูซื้อกูคงจะซื้อรถแบบรถหุ้มเกราะติดอาวุธที่อะไรเงี้ย เดี๋ยวกูต้องไปนู่นก่อน อ๋อมันเข้าไปไม่ได้เฮียมันติดยามันแบบ โอเค แล้วกูออกละ ห้องมึงยังมีคนเดียวอยู่ปะเนี่ย
คนเดียวอยู่บวย
เป็นจอยไป ไอ้เฮียบอกดีๆก็ได้เอาด้ามปืนตีกูซะ ไปกลับลอสซานโตสกันเลยเพื่อน ทำภารกิจปะเนี่ย หรือว่ามึงอยากจะเล่นอยู่ก่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เออเออ